สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะผมมื้อนี้นะครับกสิพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม มื้อนี้ผมพาพี่น้องไปซีมาอยู่ที่คอกควายของพ่อตู่นะครับบ้านหนองหอย อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น เนี่ยผมมื้อนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่4ตัว นะครับบ่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับมีแม่พันธุ์ประกันท้อง แล้วก็มีควายเงินล้านนะครับผมมาเปิดในคลิปนี้ นะครับให้พี่น้อง FC ติดตามรับชมกันนะครับว่าควายเงินล้านของฟาร์มพ่อตู่นะครับสิมีลักษณะจังใดแน่นะครับผม เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามข้อมูลกับพ่อเพิ่นว่าสิเปิดราคาไหนเนี่ย นะครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับเนาะ
ครับ
นะครับผม <coughs> ปีใหม่แล้วก็เอาของงามๆมาฝาก FC คือเก่า
ครับ
นะครับวันนี้มีอยู่4ตัวเนี่ยผมเอาตัวแรกก่อนเลยเพิ่นเป็นสาวน้อยอยู่บ่ครับนี่
ครับสาวน้อย
มีซื้อบ่ครับนี่
น้องทับทิมครับ
น้องทับทิมน้องทับทิมเพิ่นเป็นลอกกอบมาเลยผม
ครับเป็นลูกสาวล้าน500,000ครับ
เป็นลูกสาวล้าน500,000แต่ไม่ไหวเนาะ
ครับ บ่มีใบครับ
นะครับผมอายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับ
อายุ17 เดือนนะครับ ปี5 เดือน
17 เดือนกับปี5 เดือน
ครับ
ความสูงตอนนี้เท่าไหร่ครับนี่
ความสูงตอนนี้138ครับ
138คือบุรุษนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับผมควายปี5 เดือนแต่ว่าสูงใหญ่หนาเสียเหลือเกิน นะครับผมเอามาเบื้องหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นก่อนดอกเขาเปิดสวยนะครับอัตลักษณ์ชัดเจน นี่ครับอ่องคอ2 เซน แข้งขาใหญ่ตีนใหญ่เล็บดีไม่ตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
นะครับผมเป็นสีเหล้าสวยนะครับผมเบิ้งเอานะครับนี่ ควายหนาใหญ่ดีนะครับแม่นี่อ้างบางใหญ่เลย นะครับผมผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับไปพัฒนาสายพันธุ์กันเบื้องหลังเพิ่นตรงสวย นะครับหลังตรงดีท้ายใหญ่ นะครับแข้งขาดีเล็บดีหางเป็นพั่ว นะครับผมขวนดีพร้อมนะครับขวนเกี่ยวผ่านสวงมาตกตรงนี้ นะครับผม โคนหางใหญ่พุ่มหางเป็นพั่วนมสีเต่าหัวนมใหญ่เลยนะครับอาจุงไปหน่อยครับ เดี๋ยวผมใส่เบื้องรอบๆกัน นะครับสำหรับน้องทับทิมสาว สวยนะครับผม อีกเลี้ยงไปยังน้อยได้อายุ นะครับเรียกพอยังไงใส่ในพัฒนาได้เร็วนะครับเพราะว่าโครงสร้างเพิ่นมาดีแล้ว นะครับมีความหนาความอ่างชัดเจนเลยนะครับผม แนวท่ายกสูงสวยๆเลยสำหรับตัวแรก นะครับน้องทับทิมอายุปี5 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
สูงที่138 สิเปิดราคาเลยพอ
ครับ เปิดราคา250,000 บาทครับ
250,000ราคานี่ก็ต่อได้ที่เรา
ครับ
นะครับต่อกันได้สำหรับราคานี่บอกเบอร์พี่น้องไว้นะผม
062 ครับ 6909647 ครับ
นะครับผมของพ่อตูนะครับเปิดสาวสวยตัวแรกไว้ น้อง ทับทิมนะครับผมสูงที่138อัตลักษณ์เด่นโครงสร้างใหญ่เลยนะครับผมเบิ่งขอขาเพิ่นเบิ่งใหญ่เลยเพิ่น ท่ายืนเพิ่น
ยินดีรถ
สวยๆนะครับตัวแรกนะครับ250,000ต่อรองราคาได้ นะครับผมเดี๋ยวเราเบิ่งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ่งนะครับตัวต่อไปกันนะผมเป็นอันนี้เป็นสาวท้องแรกนะครับเนาะ
ครับท้องแรกครับ
ที่ว่าประกันท้องไว้
ครับ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับนี่
ครับแม่ขวัญครับ
แม่ขวัญนี่ เพิ่นเป็นเล่ากรอบมากไหนผม
ครับเป็นลูกของไอ้ควายผสมของกรมครับ
เกิดจากน้ำเชื่อกลมเนาะ
ครับ
มีหลักฐานชัดเจน
มีหลักฐานชัดเจน
นะครับผมสูงอะไรไหมครับนี่
สูง138ครับ
138คือประกันความสูงไว้เลย
ครับ
นะครับท้องแรกของ
เก้าเจริญครับ
ขอเบิ่งเอกสารก่อนนะผม คือใบสีชมพูนี่คือใบเกิดของแม่ขวัญเนาะ
ครับ
นี่ครับเกิดจากน้ำเชื่อกลมแล้วก็ ท้องแรกคือผสมของเก้าเจริญประกันท้องไว้ นะครับผมตั้งแต่นะครับวันที่26 เดือน 7นะครับผมกสิเขา6 เดือนเนาะ
ครับ
ที่ว่าตรวจท้องไว้แล้วคือประกัน 100%
ครับ
นะครับผมเอามาเบิ่งความงามของแม่ขวัญกันก่อนสาวท้องแรก นะครับท้องแรกคือเก้าเจริญ มาเบิ่งหน้าตาตลักษณ์คนก่อน นะครับนี่ครับควายที่เกิดจากน้ำเชื้อกลมพัฒนามาแล้ว นะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจน นะครับแข้งขาใหญ่เอาใบเฮีย นะครับผม แข้งขาใหญ่ดีอกเผาใหญ่นะครับผมมีความหนานะครับผม หนาดีอ้างใหญ่นะครับแม่นี่ เบิ้งขวัญเพิ่นรอบๆกัน มุ้ยตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตามนี้กกหางพุ่มหางเป็นพั่วยาวนะครับผม นมยังไม่มีรอยดูดนะครับสีเต่าสวยๆเป็นสาวท้องแรก นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้เป็นรุ่นลูกของเก้าเจริญนะครับผมแม่ขวัญ นะครับสาวท้องแรกนะครับเกิดจากน้ำเชื่อกลมแล้วก็ในท้องแรก นะครับของเก้าเจริญประกันไว้6 เดือนสิเปิดราคาเลยผม
เปิดราคาไว้ที่ 350,000 บาทครับ
350,000กระต้อนได้นะครับเนาะ
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงกันได้ก้อนนะครับมาคุยราคากันหนาคอกได้ นะครับผมผู้ใดว่าอยากได้ไปลูกๆของเก้าเจริญนะครับผมสำหรับสาวท้องแรกตัวนี้นะครับเปิดไปที่ 350,000ต่อรองราคากันได้ นะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอานะผมมาเบิ้งนะครับผมตัวต่อไปกันอันนี้ก็เป็น สาวท้องแรกกันบ่ครับนี่
สาวท้องสองครับ
โอ้ท้องสองเนาะ
ครับ
นะครับผมท้องสองนี่ผสมไปครับนี่
ผสมแล้วครับ
อ๋อ
ผสมเจ้าขุนเขาครับ
เจ้าขุนเขา
วันที่5เนี่ยครับ
ผสมหลอดป่ะครับผม
ผสมหลอดครับ
ของเจ้าขุนเขาเนาะ
ครับ
เพิ่นมีซื้อป่ะครับแม่พันธุ์ตัวนี้
แม่เพชรครับ
แม่เพชรนะครับเพิ่นเป็นสายเลยครับเพราะ
เป็นสายอีสานบ้านเขานี่แหละครับ
สายอีสานนะครับความสูงของเพิ่น
สูง144ครับ
144คือประกันไว้ที่ 100 ประกันไว้143เลย
ประกันไว้ที่143 ครับ 43ครับ
นะครับผมทองที่สองคือผสมของขุนเขานะครับเนาะ
ครับ
เอามาเบิ้งได้ยักมือแล้วครับ
ผสมวันที่5ครับ
วันที่5 มกรานี่บ่ครับผม
ครับผม
อ๋อเพิ่งผสม
เพิ่งผสมครับ
เอกสารมีอยู่เนาะพ่อเนาะ
มีครับมีครับ
นะครับเอกสารมีมาตรวจสอบกันก่อนได้ นะครับผมมาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับที่เห็นเด่นๆก็เป็นควายสูงนะครับใหญ่นะครับแม่นี่สูงที่144ลำตัวยาว นะครับผมถุงเท้าขาวนะครับลำตัวยาวหนาดี นะครับผมเนื้อหนังเต็มหลังกว้าง นะครับเบิ่งเอาท้ายสวยท้ายใหญ่ มุ้ยตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิครับเราประกันตำหนิ
นะครับรับประกันตำนี้นะครับผมสวยๆเลยผู้ใดที่ว่าอยากหาแม่พันธุ์นะครับที่ว่าสูงยาว
ตื่น
นะครับไอตื่นผมนิดนึงนะครับผม เนื้อหนังเต็ม นะครับทองที่2เพิ่นผสมแล้วนะครับของเจ้าขุนเขา นะครับผม ไว้หาวันตั้งแต่วันที่5เนาะ
ครับวันที่5ครับ
มีหลักฐานชัดเจนนะครับแม่เพชรนะครับสูงที่144ทองที่2ผสมของขุนเขาสิเปิดราคาเลยพอ
เปิดราคา 250,000 บาทครับ
250,000 กะตอนให้เขา
ครับ ครับตอนนี้
นะครับผมมาเบิ้งตัวจริงกันได้ก้อนนะครับมาเบิ้งเอกสารกันได้ก้อน นะครับควายมวยตำนี้ยัง
บ่มีตำหนิครับ
นะครับหนาไงดีแม่นี่ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อก นะครับไปรุ่นลูกของขุนเขา นะครับนมเพิ่นซีเต้าสวยๆนะครับผม อ่ะ250,000เนาะ
ครับ
ต่อรองราคากันได้ เดี๋ยวเราเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับที่ว่าเป็นนางเอกประจำคลิปนี้นะครับผมเอาผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันนะครับที่ว่าเป็นควายเงินล้าน นะครับผมเพิ่นมีซื้อบ่ครับนี่
มีชื่อว่าแม่น้ำเพชรจ้า
แม่น้ำเพชรแม่น้ำเพชรนี่เพิ่นเป็นลูกสาวของใครครับ
ลูกสาวใบยกค่ะ
ลูกสาวของใบยกนะครับผมอายุได้ยักปีแล้วครับนี่
2 ปี 10 เดือน
2 ปี 10 เดือน
ค่ะ
ความสูงตอนนี้ของเพิ่นอยู่ที่
150
150คือประกันความสูงไว้เลยนะครับเนาะ
แมนค่ะ
บอหลุด 150บอขาด150นะครับผม
บ่ขาด
สถานะท้องแรกนี่ผสมใครครับ
ของเจ้าเงินอุทัยค่ะ
เจ้าเงินอุทัยจักเดือนแล้วครับนี่
น่าจะ2 เดือนนิด
ขอเบิ้งเอกสารก้อนนี่คือผสม
ๆค่ะ
ของเจ้าเงินอุทัยป่าเงินอุทัยปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
นะครับผมเป็นหลอดสีฟ้านะครับนี่ ของเงินอุทัย นะครับผมกำหนดคลอดนะครับ30นี่ครับเดือน10ปีนี่ นะผสมตั้งแต่วันที่20พฤศจิกายนนะครับได้2 เดือนเนาะ
ค่ะ
นะครับสำหรับน้องน้ำเพชรตัวนี้นะครับลูกสาวของใบยก
ค่ะ
นะครับความสูงที่150บวก
ค่ะ
มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับผมเป็น ควายสาวทองแรกที่ว่าโครงสร้างนี่ไม่ต้องห่วง นะครับผมบ่ว่าจะเป็นหน้าตานาเขา นะครับได้อัตลักษณ์ควายงามควายไทยเฮา นะครับหัวโหนกดี นี่ครับเบิ้งเอา คือ ราคาเงินล้านนี่ก็ต้องให้พี่น้องมาเบิ้งตัวจริงกันเอาแล้วผม
แมน
นะครับมาจับมาบ่ายเบิ้งนะครับค่อยสิสอบถามว่าเพิ่นสิเปิด จังใดนะครับให้พี่น้องเบิ้งรอบๆกันเอาจุมากน้อยครับผม ขานี่ใหญ่เลยนะครับผมว่ามันต้นเสานะครับขาเพิ่น ใหญ่ดีเล็บดี นะครับผมหนาตึ๊บวางควายผูครับผมวางคอพัน นะครับโครงสร้างของเพิ่น นะครับมาดีเสียเหลือเกิน ผู้ที่ตามหานะครับแม่พันธุ์ไส้ยักษ์ นะครับเมื่อนี้ฟาร์มของพ่อตู่นะครับเอามาเปิดมาฝาก ให้พี่น้องนะครับผมที่ว่า ติดตามช่องณัชชาอยู่นะครับเมื่อนี้เอามาฝากเป็นพิเศษเลยสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้
ค่ะ
น้องน้ำเพชรเนาะ
ค่ะ
นะครับเบิ้งรอบกันแล้วนะครับผมสูงที่150นะครับผม ทอง แรกนะครับของป๋าเงินอุทัยในปัจจุบัน นะครับผมไว้2 เดือนแล้วประกันทองนะครับเนาะ
ค่ะ
ประกันทองไว้นะครับผม ควายตัวนี้สิเปิดราคาเนี่ยครับผม
ได้ยินกระซิบมาว่าเจ้าของควายว่า2 กิโลว่าซั่นน่ะ
คือเปิดไว้2 กิโลคือ2 ล้านนะครับเนาะ
ค่ะ
2 ล้านนะครับผมควายตัวนี้เปิดไว้ที่2 ล้าน กะให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงกันเอานะครับผมผู้ใดที่ว่าสนใจหลีนะครับผมเพิ่นกะคุยกันได้ นะครับคุยราคากันได้นะครับมาเบิ่งตัวจริงมา
ค่ะ
จับมาบ่ายเบิ่งก่อนนะครับว่าควายเงินล้านตัวนี้ นะครับที่ว่าเปิดไว้2 ล้านนี่เพิ่นสิ สมน้ำสมเนื้อกับเงินสำใดนะครับให้พี่น้องมาเบิ่งเอา
ค่ะ
นะครับผม เพราะว่าส่วนมากเขาจะเห็นแต่ฟาร์มใหญ่ๆกันเนาะ
ค่ะแม่น
ที่ว่าเพิ่นส่งมอบกันแต่ว่ามื้อนี้ ฟาร์มพ่อตูนะครับเพิ่นก็คัดสรรมาให้
ค่ะ
นะครับที่ว่าเป็นแม่พันธุ์ใส่ยักษ์ได้เลยตัวนี้ นะครับอนาคตก็ นะครับไปพัฒนากันได้นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้พันธุกรรมที่ดีนะครับเพิ่น มาดีแล้วนะครับมาดีแล้ว
ค่ะ พัฒนามา เต็มสูบแล้ว
เต็มสูตรแล้วบ่ คือได้ความสูงแล้วก็ได้ความยาวพร้อมเนาะ
ค่ะ smooth ดี
นะครับเนื้อหนังหางนี่เบิ่งเอา แข้งขาเพิ่นนะครับคือใหญ่ใหญ่อีหลีครับนี่
ค่ะ
ครับหัวนมสีเต้านะครับสวยๆนะครับผม ผู้ใดที่ว่าอยากมาเบิ่งนะครับเขามาชมกัน นะครับสำหรับ แม่น้ำเพชรตัวนี้2 ปี 10 เดือนเนาะอายุของเพิ่น
ค่ะ 2 ปี 10 เดือนฟันคู่หน้าขึ้นบ่ทันได้เพียง
ฟันยังขึ้นบ่ทันได้เพียงกัน
ค่ะ
นะครับผมเป็นควายแม่พันธุ์ที่ว่า นะครับได้อายุนะครับได้อายุแล้วก็ท้องที่ว่าผสมก็คือได้ตามอายุตามเกณฑ์ของเพิ่น มีความแข็งแรง นะครับผมสำหรับแม่พันธุ์ตัวนี้ เอาผู้ใดที่ว่ามักนะครับผมบอกเบอร์พี่น้องไว้รอบนึงครับผม
062-690-9647
คอกควายของพ่อตูนะครับเมื่อนี้เปิดอยู่4 ตัว นะครับผมเปิดคลิปปีใหม่นะครับคลิปแรกเนาะ
ค่ะ
ของปีนี้ ก็จัดของงามๆใหญ่ๆมาฝากพี่น้อง FC เลย เพราะว่าจะเป็นสาวสวยสาวน้อยปี5 เดือน นะครับผม250,000นะครับแม่พันธุ์นะครับประกันสาวท้องแรกประกันท้องของเก้าเจริญ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีควายแม่พันธุ์ที่ว่าเพิ่งผสม นะครับสูงที่144นะครับปิดท้ายด้วยแม่น้ำเพชรนะครับนางเอกประจำคลิปนี้
ค่ะ
นะครับเปิดไว้ที่2 กิโลนะพี่น้องครับ2 กิโลก็คือ2 ล้าน นะครับเอาผู้ใดที่ว่าอยากมาเบิ่งควายเงินล้านก็เขามาเบิ่งกัน นะผมว่าตัวจริงสิเป็นตั้งใด นะผมมื้อนี้เปิดกัน4ตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
มากตัวใดก็โทรมาเขามาเบิ่งกันได้
เขามาชมเลยค่ะ
เขามาชมเขามาตรวจสอบความสูงตรวจสอบเอกสารกัน
ค่ะ
นะครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลกับเขามาเบิ่งกันนะครับเพราะว่าฟาร์มพ่อตู่เพิ่นก็คัดสรรความงามว่าไม่หน่อยนะครับที่ออกจากฟาร์มไป
ค่ะ
นะครับผมอาสาระคลิปนี้ขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิพาพี่น้องมาเบิ่งมารับชมกันเคยนะผมอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้ นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ